ฉันรักแกจริงๆนะมิ
ฉันก็รักแกเหมือนกันนะนุช
อืม
แล้ว นี่ เรื่องแกกับหมอวัดนี่ ยังไงต่อ
คือเอาจริงๆฉันเองก็ ยังทำใจเรื่องโสมิกาไม่ได้อะ แต่สุดท้ายฉันเองว่าฉันก็คงจะต้องยอมแพ้ เพราะว่าหมอวัดกับโสมิกาบางทีเขาอาจจะรักกันจริงๆก็ได้
รักบ้ารักบออะไรกันล่ะ ยายโสมิกาเนี่ย ยังแอบไปมีอะไรกับอาชญาอยู่เลยนะ
แกรู้ได้ไงมิ
ฉันเห็นกับตาตัวเองเลย ยายโสมิกาเนี่ยนะ ปากก็บอกว่ารักหมอวัดรักหมอวัด แต่ลับหลังเนี่ย แอบไปมั่วกับอาชญา